นี่แหละคือทะเลช่วยเยียวยาเราดี
เออเธอน่ะสั่ง
มาลองชิมใบท่อม สามารถ เห็นทะเลได้วิวสวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหัวหิน นี่ถือว่าเป็นการไปเที่ยวกับครอบครัวในรอบหลายปี ไปเที่ยวทะเลตอนฝนตกก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วพ่อบอกว่าฝนตกก็อยู่ในร่ม อีกอย่างก็คือนะคะ จะพาหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีนะคะ แล้วเราก็ไป search ข้อมูลเนาะนะจองโรงแรมอะไรเรียบร้อยแล้ว จะไปแล้วแหละ ปิดค่ะทุกคน ควานช้างติดโควิด เอ็นดูหลานมาก สงสารหลานมาก เดี๋ยวลองไปหาที่เที่ยวใหม่นะคะ ว่าที่ไหนเนี่ยจะพาหลานไป happy happy ได้บ้าง เอ้ย นี่ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะ ไปค่ะ ยังเย้พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ Are you ready? Go!
ไปไหนคะ หัว
หัวอะไรนะ
หิน Yes วันนี้อายะพร้อมหรือยังคะ Are you ready? <laughs> Yes. Bye bye. อาหารใหญ่
แม่ฝากไว้ในกระเป๋า
คนนี้หิวที่สุด คนนี้หิวรองลงมา ส่วนคนอื่นไปไหนก็ไม่รู้ นี่คือใบท่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะ
แม่สั่ง
เออเธอน่ะสั่ง
มาลองชิมใบท่อม
จำได้เลย
กันดูนะ
แม่สั่งตอนสุดท้าย
ร้าน
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอากลับบ้านไหมแต่ว่าก็ต้องกินเย็นที่นี่
ห่อไปไปนั่งกินที่สระเอ้ยที่ทะเล วันนี้ไปนั่งไหม
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวจะปรึกษาเขาหน่อยว่าเรามากินที่นี่เหรอ เออเราต้องขอขอแพ็คก่อน แพ็คก่อน
ฮัลโหลช่าง
มันฝาดอ่ะ
สี่สองเป็นยังไงบ้างแล้ว
มันขมปลายด้วยค่ะ
อันนี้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 
นี่คือเดี๋ยวเราลองใส่แบบกับน้ำยำดูนะคะ
แล้วป้าทำไงเนี่ย
ให้แกออกแบบให้อย่างดีบอกว่าไปไกลเลย
ไปไหนต่อ
มาอร่อยขึ้น ถึงแล้วนะคะ เห็นไหม <laughs> ก็จะเป็นมุมมหาชนถ่ายรูปกัน ล็อบบี้ก็ยังสวยงามนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมาราเกสค่ะ ก็จะเป็นสไตล์โมร็อกโกนะคะ ก็เป็นโรงแรมชื่อดัง นะ เราก็เลยเลือกที่นี่ พอรู้สึกว่ามันแบบดีนะคะ ถึงแล้วนะคะ เออ หัวหิน welcome drink มาแล้วนะคะ ล็อบบี้ก็สวยงาม มีวัยรุ่น
ใครใครอย่ามายุ่งเลยนี่นะ
อาย่ามาแล้ว
ใช่
อายา
ร้องไห้มาแล้ว
ฮ
ฮัลโหล
วัยรุ่นติดเน็ตนะคะ มาถึงก็ Wi-Fi ค่ะ Wi-Fi
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ๊
อ้าว
เฮ้ยสวัสดีค่ะ จ้าเอ๊ะ เย้ เย้
อายากินอะไรนะ อายากินอะไรนะ
อายะนั่งแบบผู้ใหญ่แล้วนั่งดีๆ
งานเปื้อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
อายาก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เอ้ยห้องสวยจังเลยค่ะ นี่เป็นบ่อน้ำ ตรงนี้แล้วก็ สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้สระว่ายน้ำที่นี่ ใหญ่ มาก
เดี๋ยวอายาต้องเปลี่ยนชุดก่อนดูดิแม่ก็เปื้อนไปหมด
แล้ว สามารถ เห็นทะเลได้
มาทะเลหน้าฝนนะคะ
วิวสวย
ก็จะ ฟ้าไม่ค่อยสวยค่ะ ถ่ายรูปไม่ค่อยจะเห็นท้องฟ้าทะเลสีฟ้าฟ้าเราไม่ได้มาเที่ยวกับครอบครัวอย่างนี้นานมากนะคะ แล้วก็พิเศษก็คือมีอาญาด้วยนะคะ มีตัวเล็กมาด้วยก็สร้างสีสันให้กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ เอาจริงๆนะคะ ที่นี่ก็คนเที่ยวก็เริ่มค่อนข้างเยอะแล้วด้วย มาที่หาดนะคะ ก็จะมีแบบเด็กๆมาเที่ยวเต็มเลย แล้วก็น่าแปลกตรงที่พอมาอยู่หัวหินนะผักหวานมาเจอเพื่อน เพื่อนสนิทเลยแบบโดยไม่ได้นัดหมายกันเลยล่วงหน้าละไม่พอนะคะ อยู่โรงแรมติดกันเลย อยู่แบบรั้วติดกันเลย ก็ถือว่าบังเอิญมากเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะเอาจริงๆมาหัวหินนี่แบบ เพื่อนมาเต็มเลยนะ คือมาแค่ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยสามคนแล้วอะ <laughs> กรุงเทพไม่เจอนะมาเจอหัวหิน
โรงแรมก็สวยงามแบบ โมร็อกโก
เดี๋ยวของนะผักพังนะ
อากาศไม่สดใสเลย ก็คือฝนตกแล้วฝนตกอีก
อ๋อลูกชายเขาเหนื่อยแล้ว
เอ้ย แป๊บนึงนะ
ไปทางนู้นก่อนหยิบชอบฝั่งนี้ใช่ปะ
ม้ากรอบกรอบ เอาจริงๆเราไม่ได้มา feel แบบ เที่ยวทะเลแบบนี้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เพราะส่วนมากก็อยู่โรงแรมอะเนาะ แต่พอเราแบบ เอาเท้ามาสัมผัสทะเลก็ รู้สึกดีไปอีกแบบนึงนะคะ นี่แหละคือทะเลช่วยเยียวยาเราดี
ไม่ได้มาเที่ยวนานก็เหมือนออกมาชาร์จแบตอีกทีนึง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ